คนที่ 2 น้องเมย่า ลูกสาวสุดที่รักของแม่หยาดทิพย์นับวันยิ่งโตยิ่งน่ารักเกินต้านครับ ได้ความสวยถอดแบบจากคุณแม่มาเต็มๆ ผมดกดำ ตาแบ๊ว ปากนิดจมูกหน่อย รับรองเลยครับว่าโตขึ้นบทนางเอกอยู่แค่เอื้อม เพราะว่าขนาดตัวจิ๋วน้องเมย่าก็ยังเริ่มฉายแววว่าชอบโพสท่าถ่ายรูปแล้วแหละครับ ส่ง inner ผ่านทางแววตาได้อย่างสุดปัง และชอบแต่งตัวไม่เบา คุณแม่จับใส่ชุดไหน น้องเมย่าก็ให้ความร่วมมือ หลงไม่ไหว น่ารักปุ้ยมุ้ยเลยลูกเอ๋ย คนที่ 1 น้องกวิน ลูกชายสุดหล่อของคุณแม่ริต้าและคุณพ่อกรณ์ทายาทไฮโซหมื่นล้าน เรียกได้ว่าเกิดมาท่ามกลางความเพียบพร้อมในทุกด้านครับ เป็นคุณชายฟันน้ำนม ที่ความเป็นซุปตาร์เฉิดฉายตั้งแต่ยังเด็กครับ เครื่องหน้าเป๊ะ แข้งขายาว อนาคตคงจะสูงโปร่ง เตรียมขึ้นแท่นพระเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงคนต่อไป ส่วนปัจจุบันรับบทเป็นนายแบบตัวน้อยให้กับคุณแม่ริต้า ได้แต่งตัวแชร์ภาพไปในทุกเทศกาลก่อนจ้า